สวัสดีครับ วัยรุ่นทั้งหลายที่รักสัตว์ หรืออาจจะกำลังคิดอยากเลี้ยงสัตว์ พบกับช่อง PetTalkTan ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสอีกด้านหนึ่งของโลกสัตว์ที่รับรองว่าคุณไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสุดป่วนของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล ที่บอกเลยว่ายิ่งกว่าละครหลังข่าว คุณเคยสงสัยไหมว่าเวลาสัตว์เลี้ยงของคุณจ้องหน้าคุณนิ่งๆ พวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ หรือเวลานกสองตัวเกาะกิ่งไม้แล้วกระซิบกระซาบกัน พวกเขากำลังนินทาเรื่องอะไร วันนี้เราจะพาคุณไปฟังเรื่องราวจากหอยเป๋าฮื้อ ผู้รู้ ผู้เห็นผู้ได้ยินทุกอย่างในโลกใต้ทะเล ใช่แล้วครับ หอยเป๋าฮื้อ ธรรมดาธรรมดา เนี่ยแหละ ที่จะมาเป็นตัวเปิดเผยเรื่องราวสุดลับของเหล่าสรรพสัตว์ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เพราะหลังจากนี้โลกของสัตว์ในสายตาคุณจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกการเคลื่อนไหว ทุกเสียงกระซิบ ทุกการกระทำของสัตว์เลี้ยงของคุณ อาจจะมีความหมายซ่อนอยู่ลึกๆ และอาจจะเกี่ยวกับคุณก็เป็นได้ พร้อมหรือยังครับที่จะดำดิ่งสู่โลกแห่งการเม้าท์มอยของสิ่งมีชีวิต ที่คิดว่าไม่มีปากเสียง มาดูกันเลย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่แนวปะการังสีสันสดใส ที่เป็นศูนย์รวมแหล่งรวมพลสัตว์น้ำเลยก็ว่าได้ เจ้าเป๋าฮื้อน้อยของเรา ขอเรียกนามสมมุติว่า เป๋าฮื้อจอมเผือกกำลังแปะติดอยู่กับโขดหินอย่างเงียบๆ คล้ายว่าจะกำลังดูดซึมอาหารตามปกติ แต่ที่จริงแล้ว หูของมันกำลังพึ่งฟังเสียงซุบซิบที่ลอยมาตามกระแสน้ำ และแล้วเสียงหนึ่งก็ลอยมาเข้าหู เฮ้ย เจ้าปลาปักเป้าเนี่ยมันอะไรกันวะ ตัวพองเอาเอาพองจนแก้มจะปริอยู่แล้วนะ เสียงหนึ่งบ่นอุบอิบมา เจ้าเป๋าฮื้อจอมเผือกค่อยๆหันเปลือกไปทางต้นเสียงเล็กน้อย ก็ใช่นะสิ ดูมันสิ แกอี้แค่เห็นปลาฉลามว่ายผ่านแทนที่จะสงบนิ่ง ดันพองตัวยังกับลูกบอลชายหาด เดี๋ยวฉลามก็คิดว่าเป็นของเล่นหรอก อีกเสียงหนึ่งเสริมอย่างหงุดหงิด เจ้าเป๋าฮื้อจอมเผือกถึงกับขยับตัวเล็กน้อย <laughs> มันคิดในใจ พวกแกก็ไม่ต่างกันหรอกนะ เจ้าปลาการ์ตูนนั่นก็ขี้โม้จะตาย วันๆเอาแต่คุยโวเรื่องสีสันตัวเอง มันนึกถึงเจ้าปลาการ์ตูนตัวอ้วนที่ว่ายผ่านไปเมื่อเช้า แล้วก็อดออมยิ้มในเปลือกไม่ได้ เสียงซุบซิบไม่ได้จบแค่นั้น ไม่นานนัก เสียงของเจ้าปลาการ์ตูนสองตัวก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง นี่นี่แก ได้ยินข่าวลือเรื่องเจ้าปลาวาฬสีน้ำเงินตัวนั้นไหม ตัวแรกกระซิบ ตัวไหนอะตัวที่ชอบร้องเพลงเสียงดังจนปะการังสะเทือนนั่นเหรอ อีกตัวตอบกลับด้วยน้ำเสียงรำคาญคาน เออ มันน่าแหละ เห็นว่าไปแอบกินแพลงก์ตอนของเจ้าฉลามวาฬมา ทั้งๆที่ก็รู้ว่าฉลามวาฬหวงจะตาย ตัวแรกพูดอย่างตื่นเต้น โอ้โห จริงดิ แล้วฉลามวาฬไม่โกรธเอาเหรอ โกรธสิ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเจ้าปลาวาฬสีน้ำเงินมันตัวใหญ่กว่า เจ้าปลาการ์ตูนหัวเราะคิกคัก น่าสมเพชจริงๆ เจ้าปลาวาฬนั้น ชอบทำตัวใหญ่เบ่งแต่ก็ยังขโมยกินของชาวบ้านอยู่ดี เป๋าฮื้อจอมเผือกถึงกับผงกหัวเบาๆ มันนึกถึงเจ้าปลาวาฬสีน้ำเงินที่ชอบมาอวดพลังเสียงอยู่แถวนี้บ่อยๆ ขนาดหูหนวกยังได้ยินเสียงบ่นของพวกแกเลยนะ มันคิดในใจอย่างขำขัน แล้วยังจะมาทำเป็นไม่รู้เรื่องอีก เรื่องราวไม่ได้จำกัดแค่สัตว์น้ำเท่านั้นนะวัยรุ่น อยู่ดีๆ เสียงแหลมๆของปูตัวหนึ่งก็ดังขึ้นมา เนี่ยนี่นี่พวกแกเห็นเจ้ามนุษย์ตัวโตๆที่ชอบมาแหย่พวกเราไหม ปูตัวหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว โอ้ย อย่าให้พูดถึงเลย เจ้าพวกนั้นแหละตัวดี ชอบมาทำเป็นว่ายน้ำดี แต่ก็ชอบไปเหยียบปะการังของพวกเรา ปูอีกตัวเสริมอย่างไม่พอใจ แถมบางทีก็ชอบโยนเศษอาหารลงมาให้ เหมือนเราเป็นขอทาน ทั้งๆที่พวกเราก็หากินเองได้ ปูอีกตัวบ่นอุบอิบ เป๋าฮื้อจอมเผือกได้ยินดังนั้นถึงกับขยับตัวอย่างแรง ฮึ มนุษย์นะเหรอ มันคิดในใจอย่างเย้ยหยัน พวกแกก็ไม่ต่างกันหรอก วันๆเอาแต่ถ่ายรูปกับพวกเรา แล้วก็เอาไปอวดในโลกโซเชียลของพวกแก นึกว่าพวกเราไม่รู้หรอ ว่าที่ทำไปน่ะ แค่ต้องการยอดไลค์ เป๋าฮื้อจอมเผือก นึกถึงภาพมนุษย์ตัวใหญ่ๆ ที่ชอบทำท่าทางแปลกๆใต้น้ำเพื่อถ่ายรูปกับพวกปลา แล้วก็หดหัวเราะในใจไม่ได้ น่าสมเพชจริงๆ เมื่อมาทำความรู้จักที่ไหนได้มาหาประโยชน์จากเราเท่านั้นแหละ การเม้าท์มอยยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น คราวนี้เป็นคิวของปูเสฉวน แกดูเจ้าตัวนั้นสิตัวก็แค่นี้ดันอยากจะใส่เปลือกใหญ่ๆ ปูเสฉวนตัวหนึ่งพูดพร้อมกับชี้ไปที่เพื่อน ที่กำลังพยายามยัดตัวเองเข้าไปในเปลือกหอยขนาดใหญ่ที่ดูไม่น่าจะพอดี โอ้มันอยากจะดูเป็นตัวใหญ่ๆเหมือนพวกปูยักษ์ไง อีกตัวตอบกลับ แต่ดูสิดันเข้าไปไม่พอดี สุดท้ายก็ต้องไปหาเปลือกเก่าๆมาใส่เหมือนเดิม ปูเสฉวนหัวเราะคิกคัก น่าสงสารออก อยากจะสวยอยากจะหล่อ แต่ก็ต้องอยู่กับความเป็นจริง เป่าเฮือจอมเผือกฟังแล้วก็ส่ายตัวเบาๆ ก็เหมือนมนุษย์บางคนนั่นแหละ มันคิดในใจ อยากจะมีรถหรูๆ มีบ้านหลังใหญ่ๆ ทั้งๆที่เงินก็ไม่พอ สุดท้ายก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินหัวโต น่าสมเพชจริงๆ มันนึกถึงบทสนทนาของมนุษย์ที่มันเคยได้ยินผ่านๆ เมื่อมนุษย์ดำน้ำลงมาใกล้ๆแล้วก็ถอนหายใจในเปลือกอย่างเบาๆ แต่แล้ว เรื่องราวที่ทำให้เป๋าฮื้อจอมเผือกต้องหยุดนิ่งก็เกิดขึ้น เสียงซุบซิบเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความห่วงใย แกได้ยินข่าวเรื่องเจ้าปลาโลมาไหม ที่มันโดนตาข่ายมนุษย์เข้าไปน่ะ ปลาเล็กตัวหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ โอ๊ย ได้ยินสิ น่าสงสารมันจะตาย มันเป็นโลมาที่ใจดีที่สุดในฝูงเลยนะ ปลาอีกตัวตอบกลับด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้เหมือนกัน แต่พวกเรากำลังรวมตัวกันจะไปช่วยมันนะ ถึงแม้ว่ามันจะเคยแอบขโมยกินปลาเล็กๆ ของพวกเราไปบ้าง แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันนะ ปลาตัวหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น เป๋าฮื้อจอมเผือกไปยินดังนั้นถึงกับนิ่งไป มันนึกถึงเจ้าปลาโลมาตัวนั้น ที่แม้จะเคยทำตัวสุกซนบ้าง แต่ก็เป็นสัตว์ที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ อืม แม้แต่สัตว์ก็ยังมีความเมตตาต่อกัน มันคิดในใจ มนุษย์ก็น่าจะมีบ้างนะ แทนที่จะเอาแต่แข่งขันกัน มันคิดถึงมนุษย์ที่เคยทิ้งขยะลงทะเล แล้วก็ถอนหายใจออกมาอย่างเงียบๆ ความรู้สึกผิดหวังเล็กๆ ผุดขึ้นมาในใจ เป๋าฮื้อจอมเผือก เริ่มคิดทบทวน ตลอดเวลาที่ผ่านมา มันเอาแต่ฟังเรื่องราวของผู้อื่น เอาแต่ตัดสิน เอาแต่เม้าท์มอย มันไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่มันทำนั้นอาจจะไปกระทบจิตใจใครบ้างไหม บางทีการเม้าท์มอยก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไป มันคิดในใจ บางครั้งมันก็ทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว มันนึกถึงครั้งที่มันเคยแอบหัวเราะเยาะเจ้าปลาหมึกยักษ์ที่ชอบเปลี่ยนสีตัวไม่เป็นเวลา แล้วก็รู้สึกผิดขึ้นมาเล็กน้อย หรือบางทีพวกเราก็ควรจะให้โอกาสกันและกันบ้าง มันคิดถึงเจ้าปลาโลมาที่กำลังลำบาก ถึงแม้ว่าพวกเราจะแตกต่างกัน แต่เราก็อยู่ร่วมกันในโลกเดียวกัน มันมองไปยังแสงสว่างที่ส่องลงมาจากผิวน้ำ บางทีการให้อภัยและให้โอกาสครั้งที่สอง อาจจะนำพามาซึ่งสิ่งที่ดีกว่า เป๋าฮื้อจอมเผือกค่อยๆ ขยับตัวช้าๆ ราวกับจะเปลี่ยนความคิดบางอย่างในใจ หลังจากนั้นไม่นาน เป่าฮื้อจอมเผือกก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป มันเห็นเจ้าปลาปักเป้าที่เคยโดนเมาว่าขี้กลัวกำลังช่วยเหลือปลาเล็กๆ ที่กำลังติดอยู่ในซอกหินอย่างใจเย็น มันเห็นเจ้าปลาการ์ตูนที่เคยชอบโอ้อวดกำลังแบ่งปันอาหารกับปูเสฉวนที่กำลังหิวโซ และมันก็ได้ยินเสียงของปลาวาฬสีน้ำเงินที่เคยถูกมองว่าเห็นแก่ตัวกำลังร้องเพลงเพื่อเป็นสัญญาณเตือนภัยเมื่อมีเรือประมงเข้ามาใกล้ พวกเขากำลังเปลี่ยนแปลง หรือว่าเราต่างหากที่มองพวกเขาผิดไป เป่าเฮือจอมเผือกคิดในใจ บางทีทุกคนก็มีด้านที่ดีซ่อนอยู่ เพียงแค่เราต้องให้โอกาสพวกเขาได้แสดงมันออกมา มันรู้สึกอบอุ่นในใจอย่างประหลาด มันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ความรู้สึกของการได้เห็นการให้อภัยและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มันช่างงดงามเหลือเกิน ในที่สุด เป่าหือจอมเผือกก็เข้าใจแล้ว ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแต่เรื่องแย่นี่ครับ หรือเรื่องที่จะต้องเอามานินทาเสมอไป การให้อภัย การให้โอกาส และการมองโลกดีต่างหากที่จะนำพาความสุขมาให้ทุกคน นุ่นแนวแนวคาเดียมป่า สวยงาม ได้ด้วยความเข้าใจ มันคิดในใจ ทุกชีวิตมีความหมาย และทุกความผิดพลาดก็เป็นบทเรียนไซนั้นมันคิดในใจ ตะเก่งใจ มันมองไปยังเพื่อนสัตว์น้ำรอบๆ ตัวที่ตอนนี้ดูสดใสและมีความสุขกว่าเดิมมาก และบางครั้งการที่เราได้เรียนรู้ที่จะ และจากนั้นเป็นต้นมา เป๋าฮื้อจอมเผือกก็กลายเป็นเป๋าฮื้อผู้เข้าใจชีวิต มันยังคงแปะติดอยู่กับโขดหินเหมือนเดิมอะแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือมุมมองที่มันมีต่อโลก และสิ่งมีชีวิตรอบตัวมัน มันยังคงได้ยินเรื่องราวต่างๆ ที่ลอยมาตามกระแสน้ำ แต่ตอนนี้มันจะเลือกที่จะมองหาแง่ดีในทุกเรื่องราว ทุกชีวิตล้วนมีเรื่องราวของตัวเอง มันคิดในใจอย่างสงบ และบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องตัดสินใคร แค่รับฟังและเข้าใจก็พอ และนี่คือเรื่องราวของเป๋าฮื้อจอมเผือก ที่ได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าที่สุดจากโลกแห่งการเม้าท์มอย เป็นยังไงกันบ้างครับวัยรุ่น สนุกกันไหมครับ กับเรื่องราวของหอยเป๋าฮื้อจอมเผือกของเรา หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้ทุกคนได้ข้อคิดอะไรบางอย่างไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่าลืมนะ บางทีสัตว์เลี้ยงของเราอาจจะกำลังเม้าท์มอยเราอยู่ก็ได้ ฮ่าฮ่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง PetTalkTan เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ แซ่บๆ จากโลกของสัตว์อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย